การทำสงครามการค้านะคะจากมาตรการกีดกันทางด้านภาษีที่ถูกประกาศมาโดยประธานาธิบดี donald trump ผู้นำของสหรัฐทำให้ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกและยังบอกด้วยนะคะว่าสหรัฐจะเป็นชาติที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากนโยบายของผู้นำประเทศที่ยังคงมีความผันผวนรายวันขณะเดียวกันสหรัฐส่งสัญญาณไปยังจีนบอกว่าถ้าจีนอยากจะให้มีการลดเงื่อนไขรวมไปถึงลดกำแพงภาษีลงก็มาเจรจากันแต่ว่าล่าสุดค่ะทางการจีนก็ระบุว่าถ้าสหรัฐต้องการการพูดคุยในลักษณะของความเป็นมิตรและก่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันจริงต้องยุติการกระทำที่เป็นการข่มขู่หรือพฤติกรรมที่แข็งกร้าวทั้งหมดค่ะนอกจากนี้ถ้าไปดูการส่งสัญญาณจากผู้ที่ใกล้ชิดของประธานาธิบดี donald trump อย่างทางอีลอน มัสก์นะคะมหาเศรษฐีชื่อดังที่เข้ามาควบคุมดูแลกำกับเรื่องของการลดขนาดองค์กรและลดงบประมาณของรัฐบาลกลางแต่ดูเหมือนว่าจะเจอกับกระแสตีกลับอย่างมากหลังจากที่ตัวเขาเองเจอกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงส่งผลให้ยอดขายรถยนต์เทสลาลดลงไปนอกจากนี้หุ้นของบริษัทก็ตกลงอย่างมากมีรายงานระบุว่ารายได้ของเทสลาในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้ลดลงถึงร้อยละยี่สิบเมื่อเทียบกับรายได้ในสามเดือนแรกของปีที่ผ่านมาผลประกอบการเทสลาที่ตกต่ำลงทำให้อีลอน มัสก์ประกาศว่าเขาจะลดเวลาในการทำงานกับทางกรมประสิทธิภาพการใช้จ่ายภาครัฐหรือว่า ดอช ที่เขาเป็นหัวหน้าโดยจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้นและยังบอกด้วยว่าเรื่องนี้ไม่น่ากระทบอะไรกับรัฐบาลมากนักเพราะการจัดการเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายภาครัฐใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อีลอน มัสก์อาจจะอยากถอนตัวจากการทำงานกับทรัมป์เป็นเพราะเรื่องการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนที่สูงถึงร้อยละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้โดยตรงเพราะบริษัทเทสลาก็มีโรงงานผลิตยานยนต์อยู่ที่จีนด้วยและแม้ว่ารถยนต์เทสลาที่ขายในสหรัฐจะผลิตจากโรงงานในสหรัฐไม่ใช่เทสลาที่นำเข้าจากจีนแต่ชิ้นส่วนอะไรหลายอย่างเลยที่ใช้ในการประกอบรถยนต์เทสลาในสหรัฐต้องถูกนำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วเมื่ออะไหล่เหล่านี้ราคาต้นทุนสูงขึ้นจากกำแพงภาษีก็ทำให้รถเทสลาที่ขายในสหรัฐต้นทุนก็จะสูงตามไปด้วยนั่นเองเรื่องนี้ทำให้อีลอน มัสก์นะพยายามแสดงความเห็นต่อต้านการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนแต่ก็ดูเหมือนว่า donald trump ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด และเรื่องนี้ก็ทำให้สื่อในสหรัฐหลายสำนักเริ่มรายงานว่าเวลาของอีลอน มัสก์ในรัฐบาลของสหรัฐนั้นใกล้จะหมดลงแล้ว และการที่เขาเข้ามาทำงานตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่นักต่อตัวเขาเอง รวมไปถึงบริษัทเทสลา และการที่เขาค่อยๆปลีกตัวออกมาจากการทำงานกับทรัมป์น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดด้วย แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะตอนนี้เพียงแค่ประกาศลดเวลาในการทำงาน ไม่ได้ประกาศถอนตัวจากการร่วมงานกับประธานาธิบดี donald trump แต่อย่างใดค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของกำแพงภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนจะมีการเจรจาเพื่อคลี่คลายไปในทิศทางเชิงบวกได้หรือไม่
一边说要和中国
ต้องไปดูท่าทีล่าสุดจากกัวเจียคุนโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีน
达成协议，一边不断口红线试验，这不是从中方想要的正确方式。
ออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้สหรัฐหยุดข่มขู่และใช้อำนาจในการบีบบังคับ หากต้องการจะเจรจาเรื่องของข้อตกลงการค้าที่จริงจัง โดยแถลงการของจีนครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่สหรัฐส่งสัญญาณว่ามีโอกาสจะลดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนลง ถ้าจีนเข้ามาเจรจา ผู้แทนของจีนระบุว่าสหรัฐยังคงใช้นโยบายกดดันอย่างหนัก ทั้งๆที่ออกมาระบุว่าต้องการจะบรรลุข้อตกลงการค้ากับจีน ซึ่งนั่นไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสมที่ควรปฏิบัติต่อกัน พร้อมอธิบายด้วยว่าสหรัฐกำลังทำตามแนวคิดลัทธิเอกภาคีนิยม ซึ่งเป็นการดำเนินการเพียงแค่ฝ่ายเดียว
关税战、贸易战
โดยที่ไม่ได้สนใจความคิดเห็นของอีกฝ่าย
没有赢家。美国乱施关税，
รวมถึงใช้วิธีกีดกันการค้าข่มขู่ทางเศรษฐกิจ
公然违反世贸组织规则，损害
ซึ่งล้วนแต่ไม่เป็นที่ยอมรับ
各国政治。
และกำลังเผชิญกับเสียงคัดค้านจากนานาประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้นะคะ ประธานาธิบดี donald trump ของสหรัฐได้มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสงครามการค้ากับจีน ท่ามกลางความผันผวนของตลาดการเงินทั่วโลก นอกจากนี้เขายังระบุด้วยว่าอัตราภาษีที่จะเรียกเก็บจากจีนจะลดลงอย่างมาก แต่ไม่มีทางที่จะเป็นศูนย์ แต่ขอให้มาเจรจากัน ขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะได้มีการเผยแพร่รายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกฉบับล่าสุด โดยรายงานออกมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปรับลดคาดการณ์อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกอย่างมีนัยสำคัญ โดยอ้างเหตุความขัดแย้งด้านการค้าที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงความไม่แน่นอนนโยบายที่มีการปรับเปลี่ยนรายวัน การปรับลดดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐประกาศภาษีศุลกากรตอบโต้ครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ภาษีสินค้านำเข้าทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นในรอบศตวรรษ แล้วก็มีรายงานระบุได้ว่านี่คือแรงกระแทกเชิงลบครั้งใหญ่ต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้วเผชิญกับอุปสรรคหลายประการโดยคาดการเติบโตโดยรวมค่ะจะอยู่เพียงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ สำหรับปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งสหรัฐจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด โดยคาดการณ์ปีนี้ลดลง ร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดแปด ส่วนประเทศในเขตยูโรโซนค่ะลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสอง เหลือร้อยละ ศูนย์จุดแปด ขณะที่จีนนะคะลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหก เหลือร้อยละ สี่ ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ